ถ้าบ่เห็นละเพิ่น
เมื่อกี้เจ้าแม่ได้คนกันอ่ะ
รู้อยู่เนาะ เฮาก็รู้อยู่ แล้วก็
แม่แล้วก็ใจนะ เออ เพราะว่าอย่างว่าเศร้าไว้เนาะ
ไม่เป็นไร
เอฟ ซี มาเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็รำไปแล้วนะคะสิบเก้านางรำนะคะป้าแตนก็รำด้วยนะป้าแตนร่วมรำด้วยนะคะ เพื่อนน่าจะเดินทางมาจากประเทศลาวแล้วเนาะ นะดูเราก็ยังไม่ได้ถามเนาะแต่ดูการแต่งตัวนะคะ ก็น่าจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เยอะมากเลยนะ
จ้า
ตัดเป็นแบบ
หืม
ตัดเป็นแบบ ขาดไปไง อันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาจากไกลนะคะ มาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่บอกโอ้คอยนึกว่าประเทศลาวได้เห็นแต่งตัวนะ เยอะมากเลยนะคะ
ไม่เงียบเหงานะคะทีมีมาเรื่อยๆนะเทศกาล
มาเยอะมากนะคะก็ร่วมถ่ายรูปกับลุงกับป้านะ เอฟ ซี นะคะ
ในช่างใหญ่ให้เรียกในช่างใหญ่
นายช่างใหญ่ โอ้ เอฟ ซี ถ่ายรูปไม่หวัดไม่ไหวนะ เอฟ ซี เยอะมากเลยนะคะ รอนะถ่ายรูปนะกับป้าแตนนะ บรรยากาศก็คลึกครื้นมากเลยนะคะ ที่โคกหนองนาของเรานะคะ ไก่ต้มไก่ต้มไก่เฮ
ไปกดติดตามช่องไหนเนี่ย
ติดตามแล้ว
ไง
เอฟ ซี ร่วมถ่ายรูปกับป้านะคะ
เดี๋ยวได้ดูเลขท้ายก่อนนะมันเบามันเบา
ก็ยาวกลางเลยนะเฮือนนอนถึงลงลุ่มนะ
รูปภาพมันเลย มันแจ่มมันชัดนะ
ยิ่งแบบช่วงที่เราก้มลงไป ถ่ายจากข้างล่างขึ้นไป
เห็นหมดเลย
โอ้โหเห็น สวยมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อน
แอนนำที่ห้าบอก
ห้าคนเนี่ย
เออไปเอาสีขาวด้วยเถอะ
เออ อ่ะปุ๊ปุ๊ไป
เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ โอ้มาหนึ่งคันรถตู้เต็มๆนะคะ เยอะมากนะคะ โอ้ สองสามคันรถตู้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วันนี้นะคะ เอฟ ซี เดินทางมาเยอะมากนะคะ ก็มา อ่า เอานางรำสิบเก้านะคะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะคะ สี่คันรถตู้เลยนะคะ โอ้ เยอะนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> เก็บภาพก่อน เก็บภาพก่อน ให้จบหน้าที่ก่อน ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ เอฟ ซี เนาะ โชคดีปีใหม่นะ ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ที่เดินทางมาในวันนี้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ กิจการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะ
ครับเราก็ จับภาพมาตลอดนะครับตั้งแต่เดินทางเข้ามา เดินทางเข้ามาก็เวลาเจ็ดนาฬิกานะครับสามสิบหกนาที
สี่คันรถตู้เลยนะคะ มาจากเชียงใหม่นะคะ
นี่ก็เป็นพี่น้อง ชาวเชียงใหม่เจ้า
<laughs> เจ้าบ่
มาส่ง เอฟ ซี ก่อน
ส่ง เอฟ ซีขึ้นรถนะ
ตอนนี้ก็มาส่ง พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับก็จะเดินทางต่อไปที่คำชะโนดนะครับ
อืม
จากนี้ไป สี่สิบเอ็ด กิโล
ไปแล
หลังจากไปคำชะโนดแล้วก็
้วนะ
ไปที่พระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนม
บายบายค่ะ
อ่านะครับอ๋อครับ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 
บายบายค่ะ สองคันนะ
ครับไปแล้วนะครับ
อ้าวคันที่สามนะ
ต่อไปก็คันที่สาม
ออกไปแล้วสองคันนะ
ครับคันที่สามนะครับตอนนี้
เดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่ก็จะเป็นคันที่สามนะครับคันที่สาม
สามไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
สามคันที่สาม คันที่สามนะครับ ไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นคันที่สี่
รอดูคันใหญ่ให้ที คันใหญ่ๆออก
นี่ก็จะเป็นคันที่สี่นะครับ เวลาขณะนี้ก็สิบนาฬิกาหกนาที
ไม่ได้ยังเช้าอยู่
แมนบ่ โอ้ยังมาบ่หมดบ่
ยังเหลืออยู่มันเลย
โอ้เพิ่นยังไปซื้อเสื้อผ้าบ่ อืมเราก็รอส่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ที่เก้า
โชคดีปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ